ครับวันนี้เราจะ เปลี่ยนไวลำโพงกันนะครับ นี่ครับ อืม เตรียมไว้มาแล้วนะครับ นี่ดูนะครับ อ่า ขวด อืม อืมใช่ไหมครับเอาขวดมาทำอะไร นี่ครับ อ่า แล้วเราก็ ขวดนี้มาเนาะ นี่ตัดเอาก้นขวดนะครับ นี่ตัดมาแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ก้นขวด ยัดลงไปนะครับ เพื่อจะลองเศษฝุ่นนะครับ เวลาเรา อืมเอาละ ลองเศษฝุ่นนะครับ เวลาเรา ขัดออกนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องดูดทำความสะอาดเยอะนะครับ